ต่อเติมบ้านพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องประจุขุสุคน นี่ก็พอกับช่องสติ๊กคือการต่อเติมบ้านพี่น้องพาพี่น้อง มื้อนี้สติ๊กกะ ทักทายพี่น้องบัดสุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อมื้อนี้กะ มื้อนี้มาต่อเติมบ้านพี่น้อง ติ๊กก็มาเฮ็ดบ้าน จ้างสร้างเพิ่นมาต่อเติมให้ บ่ perfect ปานใดสิซะ ยังขาดลูกพวกของอยู่
มันเพ้อกระเทน เย็นหัวได้ตาย หญ้าจกยกตักลิกลิก หญ้าตึก หืม ข้อของตายนี่คือ
ว่าเพิ่นน่ะว่ามาน่ะ เจ้าว่าแน่นั่นแหละ ว่าแน่น่ะ ดึงควายมามันว่ามันอยาก กินข้าวอีแล้วก็ยังเอ็ดอาดเอ็ดอาดอยู่หั่นแหละ เราพยายมาราชดาท่าน พยายนี่จับมากตัวเดียวจ้ะ มันตัวนี้คือว่า ว่าเจ้า มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้อง บรรยากาศครึมๆสดใสดี ก็ได้ อากาศจะเงียบสงัด เงียบที่ครึมๆเนาะพี่น้องเนาะ ต่อเติมบ้าน เกิบกิ่งหนึ่งอยู่ใช่หยาเอ้ย นี่สติกเกอร์ ทักทายพี่น้องมาสักครู่สักคนเนาะพี่น้อง เป็นจังไดเนาะพี่น้องทั้งแผ่นดินไหวทั้งพังไทยกับพี่น้องจังไดพี่น้องทั้งพังไทยกะ สู้ๆไปเด้อพี่น้องสติกเป็นกำลังใจให้เมื่อสุขสุคน ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้เนาะพี่น้องเนาะ จังไดกะสู้ๆไปนำกัน ขอให้อยู่รอดปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็เป็นจังใดก็สติกเป็นกำลังใจให้เมื่อสุขุสุคน สู้ๆ จังน้อยก็ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็เพิ่นก็สิตกอยู่พี่น้อง ตกก็ตกลงมาซะไหมมันร้อนอยู่นี่ โอ้ยเอาไปเข้าอีสังอีกแล้ว นี่เอื้อนหน้าลิ้นนะเจ้าเนาะ จะไปเข้าอีสังตู้เย็นบ่แม่นแนวของกินสิล่ะเมานี่เฮ็ดได้เลยสิ
ยังไปนี่ กูเรียนแต่มันยังลม
ที่ฝนตกบ่แล้ว ก็บ่งามนะ ฝนตกแห้งบ่แล้วในคนเกาะลง มันดิเชนนั่นแหละเอานอจับนะ พ่อใหญ่
เนี่ยมัน
เที่ยงเลยพี่น้องยังบ่แล้วที เพียบ่เทิงน็อตบ่เทิง น็อตมันสั่น เพียจับนิดเดียวพ่อใหญ่เอ้ย
ต่อเขาวะ ปูต่อเขาวะดิ
บ่อยากมันหลุดเลยวะ หลุดไปพุ่นเลย หลุดแหละ เบ็ดไว้นำเต้ แลกกันจะสี่แล้วนะ บ่ไป เลขข้างอะไร คือว่าสอดเลย พี่น้องจ้าบาทสติก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง <laughs> บ่มีเงินมีทองพี่น้องเฮ็ดไปจั่งซี้แหละ ก็ออกแต่ละเล็กละน้อยมีเงินหลายคือเพิ่นเด้เนาะพี่น้องเฮ็ดดีๆงามๆเนาะ
คอยคอยให้คุณเนาะ
เฮ็ดงามๆบ้านหลังใหญ่ๆหรูๆอยู่ ตัวมันจิกไอ้ช่างพ่อใหญ่เป็นเสียดล่ะคือบ่มีเอาเลย
ยำแม่มเลย มันไหนครับมันยัง
อย่าปาก
แดดก็มันหอม มีเงินติดฟิล์มไหมอะ ฟิล์มกระจก ฟิล์มกันแดด มันฮ้อนนะนี่เล่นฟิล์มใส่นะ
เอ๊ะมันก็บ่เย็น
เออ
สบายดีพี่น้องมาสุขุสุขคนพี่น้องมื้อนี้สติ๊กพาพี่น้องไปเลาะเด้อ ไปหาเลาะ เข้าตลาดสารวัตรนะคะ
รถนี่เนาะตายโอ้ ตายตายนี่
ต้องการหรือตาย เออเด้ต้องการ
ห่านนี่ใช่ก่อไปห่าน บ่ได้เข้าตลาดบ่ ปลาหมึกก็มีอยู่ห่านนอกเด้
หยอดเด้
ทุกคน
เออ
นี่เห็นบอกมันมันมันปกติมันสิชิงไปทางพี่รถ นี่ตะกี้มันสิชิงมาทางพี่
เขาในเมืองแล้วจ้าพี่น้องในเมืองสารวัตรบ้านสติ๊กก็ประมาณนี้แหละรถช่วงนี้ประมาณเก้าโมงสิบโมงเนาะ
ซ้ำเมือง
เดี๋ยวพี่ซิงเดี๋ยวพี่ซิงแม่แม่แม่ แม่แม่ แม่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 
คน
นั่น
เออ
ห้านได้ก็จะบอกนี่ว่า
เออ
ห้านขายจังซี่นะ
เออ แก่ละจะคือแก่ละจ้า
หลังคอ
ความบ่
เอ๊ะรถน่ะมาจากไทยเลยเหรอ
มาไปเติมน้ำมันพี่น้อง
มีขา
เขามาเติมปั๊มน้ำมันปตทก่อนพี่น้องแน่ติก็เขามานี่ก่อน จะไปทางใดก็มาเติมน้ำมันใช้รถมาจากไทย อยู่เตียงเท่านั้น
อันนี้คันสีขาวใช่ป่ะแนวใส่น้ำมันสีขาว
คันสิคายวิโก้คันนั้นบ่
นี่นะเนี่ยนะ
แหมป้ายขี้เรื่อง
ป้ายเหลืองเขาชื่อมาแต่พังนะ มันอยู่พังพี่มันบ่ได้อยู่พังพี่ฉันหลุดพังนี่ไม่อยู่นี่เลย
อืมแม่นั่นแหละ รถพลมองกับป้ายพังนั้นบ่แม่นติ
รถไทยเราเนี่ย บ่ได้ยาก โอ้ แต่ลังเป่าเว้ยมอน เลยจากลังนี่
มาเติมน้ำมันพี่น้องปั๊มปตทได้เนี่ยก็เลยติกมา ปั๊มปตท รถไล่
ได้เลย
รถไล่นี่รถปั๊มปตทนี่รถไล่ บ่แม่นเด้รปภนี่เขาใส่นี่นะ อย่าไปไปตำรถหมู่เลยไปแล้วแล้ว
ได้เลย
ปั๊มปตทนี่พี่น้องว่าแม่นปั๊มนะ ตลอดเด้พี่น้องเลย รอคิวตลอดบ่ปั๊มนี่ โอ้มีแต่
อันนี้รัวรถมาจากทางไทย
นี่เด้พี่น้องนี่รถมาแต่ฝั่งไทยในปั๊มน้ำมันอยู่ซ้ายมือเนี่ย ติดเข้ามานี่ จ้า เปิดน้ำมันสี่แสนพี่น้อง นั่นเองละ มีเซเว่นนี่เลยพี่น้องเลย
นี่จะตีพอ
เซเว่นเอเลเว่น ปั๊มน้ำมันปตทพี่น้อง
มีชีวิต
มีหยังว่าอันนั้นน่ะนะ
เออ มีมัน
อีหยังเกาะซื้อมันนะ อเมซอนก็มีพี่น้อง พี่น้อง มันหันอเมซอนนะพี่น้อง นี่ก็เติมน้ำมันสี่แสนใจไปเรียบร้อยแล้ว อ่านอเมซอนตรงนั้นอันนี้ก็คล้ายๆเซเว่นในจังหวัดซื้อมา ไทยมันอันยังนะ ตึงก็มาซื้อสังกะสีแล้ว มาหอนมีมาสังกะสีอยู่นี่พี่น้อง นี่เป็นโกดังของเพิ่นเนาะ นี่เป็นกล่อง ซื้อสังกะสีพี่น้อง สิบหกแผ่น เป็นโรงงานเนาะ การสัญจรบ้านสติ๊กก็ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะยังทุกคนเนาะ รถก็หลายและสายนี่ฮะนะ สายนี่เลย รู้สึกว่ารถหลายอีหลีเด้นี่ เรียบร้อยพี่น้อง หมดแล้วบ่ กระปุก มาแล้วไปดู ไปเบิ่งน้ำแม่ตะทอดได้พี่น้องเนี่ย
ฮะ
เอ้เข้าไปเลยพี่น้อง แม่บ่มีเงินเด้เด้หมดเงินเลยได้นี่เด้อ
ตลาดนะ
เจ็ดแสนกับสี่แสนกับล้านเอ็ดเลยเมื่อตลาดซะลูก
ไปยังตลาดบ่
ตลาดเขาซื้อกล้วยบ่
ฮะ
เอาตลาดกับเขา ตลาดมอยึดเขาพี่น้องเด้อเขาตลาดกันนะ
สี่แสนเด้มันได้สองขีด
ออกจากสื่อข้องกับมาติดต่อพี่น้อง ออกจากสื่อข้องกับมาติดต่อ มันเป็นทำไมตรงหน้า อันนี้มันเป็นบริษัทนะอะไรนะเตอร์แท้ มันมัน
บริษัทเบียร์
แต่ว่าเบียดมันมาลงทุนเฮ็ดเนาะ มันก็พอได้ขายของมันนั่นล่ะ
ที่ ที่เป็นห้างค้าได้
มันยุบไปแล้วหอนคาบ่
มันเป็นร้านคาราโอเกะเด้
เจ๊งไปแล้วบ่
เด้งมือละมั้ง
เจ๊งแล้วบัดนี้พวกนี้มาซื้อที่ต่อเนาะ
อ่าเขาไปเช่าหรือไม่ซื้ออย่าง
ซื้อแล้วแหละพวกนี้เขามาซื้อพวกเขาสิเช่าบ่เพราะว่าติ ทักทายพี่น้องเมื่อสุขุสุคนฟังไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังไดกะช่วงนี้ ดินถล่มกะจังได๋กะสู้ไปนำกันเด้อจ้า สติ๊กเป็นกำลังใจให้เมื่อสุขุสุคนเนาะ ขอให้ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีเด้อสู้ๆไปนำกันเด้อสติ๊กเป็นกำลังใจให้เมื่อสุขุสุคน ตลาดทั้งเมืองสารวัตรพี่น้อง ซาไป
สิบหกแผ่น เท่าไหร่ล่ะ
ห้าแสนหกสิบ
คูณ
อืม
เจ็ดสิบ แสนนี่เรายังบ่เอาเรา
โอ้ยจอดรถ
สิบพันเราบ่เอา
เมืองสารวัตรนี่พี่น้องรถเลย ตอนนี้ก็ยังบ่หลายปานใดพี่น้องประมาณ
ฮอดโรงงานในโบ
พักเที่ยงอะหลายหลาย
โรงงานในโบโรงงานในโบ
จักรถใหญ่บ่จักรถจักร ตลาด ในเมืองตัวเมืองสาละวันนี่มันปอๆส่ำเมืองอุบลเนาะบ่ได้ส่ำเนาะ
เฮ้ย
เมืองอุบลรถยังสิหลายกว่าเนาะ
นี่ซ้ำนี่ช่างนี
แถวข้างๆอำนาจเจริญสิเนาะ
่ มันบ่ซ้ำเชกองซ้ำ
เซกองยังหลายกว่านี้บ่
อืม
ยังไงได้จะนี่แหละ
อี โอ้
เงิน
ซื้อของเป็นประโยชน์เป็นหยัง เงินทองมันแฮงหายากอันนี้ ตลาดพี่น้องมาตลาดลงตลาดคันหนึ่ง นี่ก็มาถึงตลาดแล้วลงตลาดคันหนึ่งครับพี่น้อง ก็ตลาดเด้อจ้านี่ มามาก็มาถึงตลาดพอดีเนี่ย ฮ้อนแดดดีได้อมื้อนี้อู้จ้ะ อุ้ยอึ่ง อึ่งอ่าง
ไอ้เนี่ยตั้งใหม่มื่อน่ะบอก
ไม่ค่ะ นี่ก็ตลาดเมืองสารวัตรนี่พี่น้อง รู้สึกกว่าช่วยได้เท่าพี่น้อง ใช้วิธีค่ะ
นี่นี่นี่
เลือกให้ต้องงามแน่ บ่ตรงเนี้ยซื้อมากระโพดช่วยแม่ค้า ต่อกับบรถแม่ค้าก็ได้
จะเราจะก้อนมันก็มาเนาะจะดังใช่
ขายดีบ่ช่วงนะ ขายดี
ตาม ก็ได้ขายอยู่
เออ
ขอบใจเด้อเด้อ
เออ
ซื้อกระโปดถุงซิปเด้อ
นี่ก็ข้าวโพดนี่โอ้
แม่นโปดข้าวเหนียว